แรงบันดาลใจกับวินัยแตกต่างกันอย่างไร แรงบันดาลใจ คือสิ่งสิ่งที่กระตุ้นจิตใจเราทำให้เรามีแรงผลักดันทำให้เราอยากไปต่อทำให้เราอะอยากจะไปถึงเป้าหมายทำให้เราอยากไปถึงความฝัน ก็อยากให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้พ่อสุขสบายขึ้น ไม่อยากให้พ่อแม่ต้องลำบาก อยากให้เขามีเงิน เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยมีอะไรให้กับพ่อแม่ เราไม่เคยมีอะไรที่จะตอบแทนค่าน้ำนมให้กับพ่อแม่ไงคะ แล้วฉันจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าใครได้เจอเจอฉัน คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจ มันคือสิ่งที่เราอะ นึกถึงมันแล้ว มองเห็นมันแล้ว แล้วทำให้เราอะอยากลงมือทำอะไรต่ออะไรไงคะ แต่วินัยเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ก็คือการที่เราลงมือทำทุกๆวันไงคะ เราลงมือทำแบบสม่ำเสมอเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ใช่อาจจะเจอปัญหาบ้าง อาจจะเจออุปสรรค แต่ เรา